ครับผมโดยวันนี้นะครับเราได้รับเกียรติจากคุณวัชรพงศ์นะครับสารเนียดพันธ์พี่น้องประชาชนนะครับเพราะผมทราบอยู่แล้วนะครับว่าถ้ามันเกิดปัญหาอุทกภัยขึ้นมา ซึ่งตอนนี้นะครับในส่วนของทางจังหวัดสระบุรีนะครับที่เรามาที่แห่งนี้
การนายอำเภอเสาไห้นะครับแล้วก็ได้รับเกียรติเรียนนะครับท่าน คุณธีรยุทธพงษ์สำเนียกพันธ์นะครับนายกเทศมนตรีตำบลต้นตาลพญาทศนะครับและต้องขอนะครับ กราบต้อนรับนะครับพี่น้องประชาชนนะครับชาวตำบลต้นตาลและตำบลพญาทศผู้ประสบอุทกภัย ในน้ำท่วมครั้งนี้ทุกท่านด้วยนะครับทางผมนะครับมีความยินดีนะครับที่ได้รับเกียรตินะครับจากทางท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีนะครับแล้วก็ทาง นะครับทาง ธนาคารออมสินเขตสระบุรีภาคที่สี่แล้วก็หน่วยงานนะครับที่มีความห่วงใยนะครับในผู้ประสบภัยนะครับ ในเขตพื้นที่ตำบลต้นตาลพญาทศทุกท่านนะครับซึ่ง
ตำบลต้นตาลพญาทศอย่างที่ท่าน นายกเทศมนตรีได้เรียนในรายละเอียด ที่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์น้ำท่วมแล้วนะครับผมก็ขออนุญาตเรียนว่าทางจังหวัดสระบุรีนะครับโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีนะครับท่านนายรัตน์ รัตนสุคนท่านก็ ให้ความห่วงใยนะครับแล้วก็ประสานในส่วนของรายละเอียดที่เกี่ยวข้องกับการทำงานที่จะดูแลพ่อแม่พี่น้องประชาชนเป็นไปตามนโยบายรัฐบาลของท่าน พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับที่ห่วงใยแล้วก็ดูแลพี่น้องประชาชนนะครับในทุกสุขที่เกิดขึ้นนะครับไม่ทอดทิ้งนะครับรวมทั้งท่านองคมนตรีที่ผ่านมานะครับท่านพลเอกดาวพงษ์รัตนสุวรรณเนี่ย ก็เป็นตัวแทนของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและก็องค์สมเด็จพระราชินีนะครับที่จะมามอบถุงยังชีพพระราชทานนะครับ ให้กับพี่น้องประชาชนที่ประสบความเดือดร้อนในจังหวัดสระบุรีทั้งหมด สองพันห้าร้อย ชุดก่อนหน้านี้มูลนิธิราชประชาก็มา แจกไปส่วนหนึ่งนะครับที่อำเภอบ้านหมอสองร้อยชุด สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับก็ยืนยันได้ว่าทาง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ แล้วก็ทางรัฐบาลเนี่ยให้ความห่วงใยพี่น้องประชาชนนะครับ วันนี้ก็เป็นโอกาสดีที่ทางผู้บริหารของธนาคารออมสินนะครับ แล้วก็หลาย ๆ ภาคส่วนเนี่ยได้มาเยี่ยมเยียนพวกเรานะครับ ให้กำลังใจนะครับว่า สถานภัยที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ เราก็จะดูแลพี่น้องประชาชนนะครับบำบัดทุกข์บำรุงสุขนะครับ ในทุกๆเรื่องที่เป็นปัญหาแล้วก็พยายามระดมสรรพกำลังนะครับ เรามีทั้งทหารตำรวจนะครับ ศูนย์แล้วก็หลาย ๆ ภาคส่วนทางตำรวจก็เช่นเดียวกัน ทุกภาคส่วนก็หวังว่าจะให้ ภัยที่เกิดขึ้นกับพี่น้องใจให้พี่น้องประชาชน ทุกๆท่านนะครับ ชาวต้นตาลพญาทศในโอกาสนี้เนี่ยจะได้คืนโอกาสที่จะ กลับมามีความสุข
ของธนาคารออมสินณตอนนี้ครับ ครับขออนุญาตกล้องผมนะครับหนึ่งสองสาม แบ่งเบาภาระแบ่งเบาความเดือดร้อนของพวกท่านนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ อ่าเดินมาครับเดินมาทางนี้นะครับเดินเข้ามาทางนี้อ่าพร้อมแล้วนะครับเชิญเลยครับ
นะคะ ให้กำลังใจค่ะ
ครับเดินมาทางนี้ เสร็จแล้วเดี๋ยวหันซ้ายนะครับ มารับน้ำอีกหนึ่งแพ็ค